โอเคนะครับ ทุกคนก็กราบสวัสดีชาววัยรุ่น One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมคอปปี้ดับนะครับ ก็เรียกผมก็คอปอย่างเดียวก็ได้นะ ไม่ต้องเรียกคำหลังแน่ ถ้าเรียกมันก็จะไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราอัปเดตพลังกันละกัน วันนี้เป็นสายฟรี วันที่ 9 หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ดู ปกคลิปหรือชื่อคลิปกันเอาเองนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ โอเค อันดับผมตอนนี้อยู่ที่ 574 นะ ก็น่าจะลดมาเยอะเลยมาก เพราะว่า คนอื่นมีซุยริวกันแล้วนะครับ แบบพวกสายเติม top เซิร์ฟนี่ พลังโคตรจะพุ่ง โคตรจะไวผ่านด่านเราอยู่ที่ 500 กว่าๆก็ตัวละครตัวแก่งก็อยู่ประมาณ400 กว่าๆก็กิลตอนนี้อยู่อันดับ 5 นะครับ ก็ยังรับเรื่อยๆนะครับ ใครอยากเข้ากิลก็ สามารถขอเข้ามาได้ครับ กิลชื่อวันสตาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลัง ไม่ใช่อัปเดตพลัง พลังเราอัปเดตไปแล้วก็เวลที่ผม วันนี้ผมถึงก็อยู่เวลที่ 50 นะทุกคน เรากล่องสุ่มไก่ตันผลถาวรงบ 49 บาท มาดูกันทุกคน เข้าเกมมามีผลถาวรจริงๆด้วย คุ้มมากๆ DZEEDSHOP มีไก่ตันขายด้วยนะ เริ่มต้น 19 บาท เผ่า V4 ก็มีครบ และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม กดเกมพาส กดผลปีศาจมีครบตามพี่ มาลิงก์ใต้คลิปได้เลย ผมไม่ต้องรีบแล้วนะเวล เพราะว่าเราเก็บเพชรไปซื้อพวกกิจบาคุสัตนะทุกคนเนี่ย มันแจกถ้าใครมีหินแบบพวกเนี้ย ก็คือแบบดวง น่าจะแบบได้ SSR บวกตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าใครได้หินจากการสุ่มตัวม่วงอ่ะ มีอันนี้อีกสุ่มอีก2ถือว่า ดีโคตรโคตรแล้วก็มีวงล้อปลุกตื่นนะทุกคน สำหรับใครที่สายเติมนะ บอกเลยว่าพลังพุ่งมาก เพราะว่ามันมีพวก โบรอส G4 ก็ซุยเร็วเข้ามานะครับ ก็กิจนี้ก็เติมประมาณ เห็นคนในกลุ่มก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะทุกคน ก็ เยอะมากๆเลยครับสำหรับสายฟรีของเราไปเลยเราพาไปดูที่ โบนัสการเติมเงินก่อนดีกว่าว่าเราสายฟรีจริงหรือสายฟรีปลอมนะครับ ดูโบนัสการเติมเงินเราก็0เติม0แบงค์นะครับ ก็ ถือเป็นอะไรที่แจ่มมากสำหรับสายฟรีก็พอเป็นแนวทางให้หลายๆคนได้อยู่สักนิดนึง วันนี้ก็ฮีโร่ support เฮ้ยหรือว่ามันมานานแล้ววะผมเพิ่งเห็นนะ ก็เป็นโกลิบาสครับสำหรับเราก็ไม่มีปัญญาที่จะจับจองนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะ ก็เป็น กิจกรรม วัน หนึ่งของไซตามะนะทุกคน ก็ กิจกรรมนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน ก็คือแบบตีบอสใช้แค่ตัว UR นะ ก็ได้ตัวเยอะมาก ได้เพชรเยอะอยู่นะครับ ก็ได้กรอบอันนี้ด้วยกรอบสุดแลนะ ใครตีได้ top 1ก็ถือว่า พลังจะพุ่งมาก แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนตรงนี้สามารถแลกแล้วก็เอาไปใส่ด้วยนะ บางคนมันจะเป็นแบบว่า คือแบบ มันจะเป็นยังไม่ได้ใส่นะ มันจะอยู่ตรงเนี้ย เห็นเมาส์ผมไหมมันจะอยู่เนี้ย ทุกคนต้องใส่ไปนะ ตอนนั้นผมลืมไง ตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันต้องกดใส่ด้วย โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็น ต่อสู้ท้าสู้สำหรับ SSR นะครับทุกคน ก็ พวกตัว SR ก็ไม่สามารถตีได้นะ ได้แค่ตัว SSR นะ รางวัลที่ได้ก็ ถือว่า คุ้มมากเลยครับสำหรับเซิร์ฟที่เปิดใหม่ ก็มีเซิร์ฟอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ารวมเซิร์ฟกับเซิร์ฟไหนบ้างนะ ไป แล้วก็มี ลาดตระเวนนะทุกคน ก็ต้องต่อสู้บอสนะทุกคน ก็ขอไปด้วยครับ พูดติดๆขัดๆว่าตอนนี้ เพิ่งจะตื่นเลยนะ โอเค ก็เหลือเวลา3วันก็สามารถไปเล่น ไปสุ่มอะไรกันได้แล้ว แล้วก็มาดูที่ตรงที่ไซตามะเล่นก็เป็น login ธรรมดา แล้วก็ Market สิ่งที่ผมแนะนำในการแลกเลยครับ ก็เป็น บัตรรีนะครับ อย่างแรกเลย แล้วก็ ฐานครับ ถ้ามีเหลือก็สามารถแลกได้ แล้วก็พวกนี้นะ อันเนี้ย พวกชิ้นส่วนเนี่ยครับ เนี่ย ที่ผมจิ้มนะทุกคนก็ดีมาก ใครเหลือก็สามารถไปจัดกันได้ แล้วก็ตั๋วนี่นะ ตัวนี้คือคุ้มมาก เอาไว้แลกนะครับทุกคน อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะ ต้องผ่านด่านที่10 ก็ แลกไปเลยครับ พวกตั๋วดำ พวกตั๋วนี้ แล้วก็ชิ้นอันนี้ครับ ต้องใช้เยอะสายฟรีอ่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนดวงงานก็ได้ แล้วก็การรับดาวก็ดี พวก ตั๋วสุ่มเสบียงก็ดีครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตั๋ววุธ ตั๋วม่วงนี่ต้องเอาอยู่แล้วครับ แล้วก็ที่เหลือก็ แลกตามใจชอบได้เลยนะครับ เราไป มาดูที่ตรงนี้นะ ก็คือ ที่เราบอกนะเมื่อกี้ต้องแลกอันนี้มาสุ่มอันนี้นะครับ รางวัลที่ดีเลยนะสำหรับ สายฟรีสำหรับเราก็จะเป็นการรับดาวแถวนี้ใช้ได้หมดเลยครับ รางวัลที่2 อันนี้ก็ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ดีหมดเลย แล้วก็อันนี้ตานี้คือดีมาก ที่เหลือก็ไม่ค่อยดี แต่ได้ความเท่นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นเวล50นะ มันก็จะปลดล็อกด่านพวกท้าสู้ราชานะครับ เป็นแบบฟาร์มอุปกรณ์สีม่วง แล้วก็มีสีเขียว แล้วก็มีสีเงินเข้ามาด้วยนะครับ ไป เราล่ำไรกันมานานแล้ว เดี๋ยวเราพาไปตี ลานประลองกันสัก 2-3 เกมแล้วกันว่าจะสู้ใครได้หรือเปล่า ที่เราจะสู้นะ เราขอแบบไม่มีคอปูบอมนี่ไง คนนี้ไม่มีคอปูบอม เราจะเอาโจซีออกนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ skill เอาเจนอสยัดพลังไปอย่างเดียวเลยครับทุกคน น่าจะได้อยู่หรือเปล่า คอซอมบี้แมนก็ไม่น่าใช้ได้นะต้อง ใช้สายโจมตีก็ ใช้เป็นคอ G นัดเลยละกันคนนี้น่าจะ พลังเยอะอยู่ คนนี้มีคอปูบอมเราเลือกท้าสู้คนไหนดีคนนี้ละกัน เพราะว่าเขาไม่มีคอปูบอมนะใครไม่มีคอปูบอมนี่ถือว่า สู้ง่ายมากๆโอเคโซนิกเราได้เปิดก่อนในวันนี้ น่าจะช่วยได้เยอะอยู่เพราะว่าที่ผมเอา ไอตัวแดงๆนี้มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะมันเพิ่ม damage นะทุกคนคือแบบจะยิงแรงจัดๆโอ้โหเราเปิดมาเกือบ300,000นะถ้าติด stun นี่โคตรสวย โอเคยังไม่ติด stun แล้วเขาได้โจมตีมาอีก เขาไล่ตีมา3ตัวเลยนะถึงจังหวะเรายิงมั่ง มาดูกันว่า จะกี่ damage 300,000เองนะทุกคนก็คือแบบเบามาก เบาจัดๆเลยทุกคน โอเค ถ้า turn ต่อไปเรารับแรงหรือส่งติงเรียกง่ายๆว่าส่งติงอยู่ก็ น่าจะสู้ได้นะแต่ถ้าเราตายเลยก็แพ้นะทุกคน โอเคสู้ได้ไหมโอเคสู้ไม่ค่อยได้ โดนนะครับ เหมือนว่าพลังเขาจะเยอะไปแต่เกือบสู้ได้นะ มาเดี๋ยวเราหาคนที่ไม่มีปู่บอม สักคนตบเพื่อตบหน่อยสายฟรีเราอยู่ได้ปะ โอ้คนนี้ใช้เป็นคอเกียร์โรเกียร์โรมา โอเคอุ้ยได้ปลดล็อกรูปหน้ากากหวานมาโซนิกเราได้เปิดก่อน จังหวะนี้เปิดไปที่ตัวสำคัญด้วยตัว damage แล้วเราขอยิงก่อนละกัน จังหวะนี้ยิงไปที่ 390,000นอนไป3ตัวเลยนะทุกคน แผงหลังเขาหายไปหมดเมื่อกี้ อุ้ยยิงมา 78,000เอ้ยไม่ 70,000ดิ 780,000โคตรแรงทุกคน โคตรแรง แรงจัดโอเคติดกระดูกแตก แล้วเขาฮิวมา วันนี้โอ้โหฮิวมาเลือดเต็ม แล้วเราได้ยิงโอกาสยิงอีกรอบนึง เราต้องยิงให้ตายเพราะเขาติดกระดูกแตกไปด้วย 201,000โอ้โห โอ้เขามีหลอดเลือดที่2นะเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะโอ้ 190,000จังหวะนี้โอเคฮิวเราได้ฮิว ฮิวขึ้นไปโอเค โอ้มันเขาจะได้ฮิวเหมือนกันโอ้ฮิวมา โอเคเราได้เปิดก่อนนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โคตรจะดี ถ้ายิงตายเลยก็จะดีมาก 120,000โอ้โหไม่ตาย โอ้โหเรายืนให้ไหวนะทุกคนโอ้ 101,000โอเคตีกระดูกแตก ถ้าเขาได้ฮิวมาจังหวะนี้เราจะตายไหมตายน่าจะตาย โอเคยังได้อยู่มีปลุกตื่น มีไม่ดับอยู่ครับโอเค 40,000โอ้โหยังเบามาก โอ้โหกะชีวิตที่สองชีวิตที่สองโหยิงมา70,000โอเคได้ฮิวยิงไปตาย โอเค เกือบไม่รอดนะล่อแร่จัดล่อแร่จัดทุกคน เป็นไงสายฟรีเราก็สู้ได้เท่า โอเคเรามาหาอีกสักแมตช์หนึ่งไหมทุกคน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกสายฟรีที่แบบไม่ค่อยมีทางสู้นะโดนกด เราหาดูก่อนแบบพวก ไม่มีปู่บอมนะ แต่เหมือนว่าจะมีปู่บอมกันหมดเลย โอ้ย แล้วคนนี้ไม่มีปู่บอมทุกคนโอเคมาเราท้าสู้อีกรอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับสายฟรีที่ยังมีชีวิตอยู่นะ โอเคเราต้องชนะเราต้องชนะสวยโอ้แล้วเหมือนว่าเขาจะมีดวงเนตรด้วยนะ ตัวติดสตันนะทุกคน โอเคเขาไม่ได้ยิงอันตินะจังหวะนี้เราได้ยิงมาดูกันว่า damage เท่าไหร่320,000นะก็ถือว่าเบา แต่หายไป2แต่เขายิงกระดูกแตกมาตัวสำคัญเรา ยิงกระดูกแตกนี่มันจะช่วยแบบเพิ่ม damage นะทุกคน ก็ถ้ามีบทขยี้กับกระดูกแตกนะคือแบบว่า damage พุ่งๆกันเลยทีเดียวเชียวโอเคมา3ต่อ2ไม่ใช่3ดิ4เลยดิทุกคนโอ้ยโอเค4เท่า อ้าว เหลือ2ต่อ4แล้วทุกคน จะไหวหรือเปล่า โอเค180,000แล้วเหมือนว่าเขาจะฮิวมา เขาเตะธรรมดามาเราไม่น่าตายนะ โอเคเรามีฮิว เรามีฮิวจากซอมบี้แมนฮิวขึ้นมาโอเค เหมือนว่า เราต้องยืนให้ไหวนะ โอเค ได้โอกาสยิงรอบหนึ่ง โอเค180,000ไม่น่าไหวนะ ไหวไหม โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคน เกือบนะเกือบนิดเดียวกิ่งนิดเดียวทุกคนก็เราน่าจะสู้เพียงเท่านี้พอ วันนี้เรายังไม่ได้แบบฟาร์มอุปกรณ์ด้วยนะถ้าฟาร์มอุปกรณ์ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนละกันว่าเราใช้อะไรเซตอะไร ที่เราเกือบแบบชนะได้1คนนะ วงเล็บชนะแค่แบบพวกที่ไม่มีคอปูบอมนะทุกคน โอเคเนี่ยเซตเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน HP ยังใช้ของสีฟ้าอยู่นะครับ ก็ ยังมีของสีฟ้าปักปนอยู่นะครับทุกคน ก็คือแบบดวงไม่ค่อยจะมีนะครับกว่าจะได้ของสีม่วง โอเคก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับใคร อยากให้ผมทำอะไรหรือว่า เล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยหรือแนะนำผมได้นะครับก็ ถ้าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม